สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ ชาว Facebook นะครับ วันนี้สิมาเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์ให้เด็กๆกินนะครับ อาหารเช้า จากอาหารญี่ปุ่นวันนี้สิมาเฮ็ด อาหารฝรั่งให้เด็กน้อยได้กินนะครับ นี่เป็นจังได
ตายที่สวยตายไหม
นี่
เออ ตายที่สวยเดี๋ยว
อาหารฝรั่งให้เด็กๆนะครับ
นี่คนสูงเลย คนสูงแรงเลย
เปลี่ยนมากินอาหารฝรั่งบ้าง กินอาหารญี่ปุ่นละดูแล้ว
เจ้าบุญราคาเลย
วิธีเฮ็ดนะครับ
อะไรถ้าพวกเขาที่
อันนี้เฮ็ดกินเองนะครับบ่ได้ขาย เฮ็ดให้เด็กๆกินตอนเช้านะครับ ยิ้มเลย
แรงมันงานของแม่โคสิแปลนสวนกันเรื่อง
ไปเพื่อนตรงหน้าไปไหม
นี่
ฮะ
เพื่อนตรงหน้าไปมา
ใส่ โบโลน่านะครับ
ตรงงาน
โบโลน่าครับ
มันเรา
ดูดีแล้วไปมาคนบอก
คนเอาดินก่อนเดี๋ยวเขาว่าเฮ็ดเงี้ยนใหม่เดี๋ยว
ไปเนี่ยไปเราจะตรงตั้งเรา
ดินมาเขาเงี้ยนใหม่ ผมเป็นดิน
โบโลน่า
เป็นแบบเดียว
นี่โบโลน่า
เฮ็ดเป็นตึก
เด้งเด้ง
เป็นที่ทางนี้เนาะ
นี่
ฮะ
ตรงนี้
ตามด้วย ผัก
ตรงนี้
สลัด
ช่วงไหนช่วงนี้นะแต่ว่าแบบอะไรก็ว่า ซับเจ็คก็ว่า3 ล้าน3 ล้านกว่า
นี่ ผักสลัดนะครับ
อยู่ได้เลย
เอ้ยแม่นเหรอมันผักสลัดบ่
ตรงหน้าสองนี่เลย
เงี้ยหนามาก
ลืมซื้อมัน นี่
บ่ได้เงินเงี้ย10 ล้านเนาะมีเฮ็ดตัวไปเฮ็ดตัว
ตามด้วย ปูอัด
เงินเงี้ย 10 ล้าน
นี่ ปูอัด ปูอัด ของเราใช้ปูอัดเบนโตะนะครับ
ยังไม่เลย
อร่อยแซ่บนัวไม่กลัวใครเหมือน
ฮะ
ไม่เลย
ปลาเด็ก
เงินเสถียรเด้
ผมชุดเสียมัน
เนี่ย
นี่
10 ล้าน ย่อมพี่ชายเขาเนาะ
นี่นะครับนี่นะครับ
บอกเลย
ฮะ
เปล่า
ปูอัดเบนโตะ
แล้ว
อร่อยมากนะครับ
เถียงกันโดนเลยเด้
แซ่บสุดยอด
ผมโดนแล้ว
ไปมีเงินไปบอกว่าไม่เฮ็ดเรื่องเงี้ยอยู่นำอยู่ไปแต่ว่า แต่ละคนคิดว่าเรื่องเหมือนว่าเนาะ เฮ็ดธุรกิจแนวอื่น10 ล้านเนาะ เนี่ยอยู่ไปวันนี้แกงไปว่าที่หลัง
เป็นอาหารฝรั่งโอ้ยลืมชีสเดี๋ยวไปเอาชีสก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเลย คิดว่าเราจะตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวเอาชีสก่อนแป๊บนึง
3 ล้านเลี้ยงอยู่นี่แหละ
มันรถเขาจิบว่าแม่นสิเรียนไปมัน
กูก็กูบัว
มันรถมันบวม รถมันใหม่ๆมัน
โอ้เรื่องแกแถวรอว่างันว่า คนหน้าไปมากูอยู่ที่ตรง
มาแล้วครับชีส นี่เป็นชีสเราใช้ยี่ห้อนี้นะครับ นี่เราใส่ชีสยี่ห้อนี้
ตั้งหัวตั้งอะไร เป็นแบบอะไร
นี่ชีส โอ้ยลืมใส่มายองเนส
เนี่ยสมัยซุมื้อนี้ บ่ต้องจำเป็นต้องเฮ็ดเฮียนเฮ็ด
ใส่มายองเนสก่อน
ผมมาขอทางผู้ไปหน้าอยู่
สำบาย
คนเขาขอทางไปก็ได้พาไปนั่ง
หัวนำ
นี่ ตามด้วยชีส
ขอทางไปไปทางรถเขารถไปทาง
นี่ชีส
ทางบ่ไหนเด้ ทางบ่ไหน
ทางไปทาง
ชีสนี่เป็นชีสแผ่นนะครับ
พวกนี้เนี่ย
ชีสแผ่นที่มีความหอมของชีส
โอ้ขี่ผ้าเขาไป
ที่พาเขาถึงบอกว่า
นี่วางลงไปแบบนี้
มันแท้ๆไปมาเฮียนเฮ็ดใหม่
เป็นไทยดิ
นี่ ชีส
มันก็เป็นไทย มันก็ดังมาแล้วก็เรื่อง
วางไปแบบนี้
ไทยมันดังดีใช่ไหมล่ะ
โอ้ยแบบไทยนี่ฝนตกบอกไปกันยังแต่ปากมันว่าได้ยินเลย ตายเขาไปตรงกัน
ไปแบบนี้ ต่อไปจะเบิร์นให้มันหอมนะครับ นี่ เพื่อความหอม โอเคหอม ตามด้วยซอสมะเขือเทศอีกรอบ ตามด้วยมายองเนส
แฮมเบอร์เกอร์
เป็นบอกเกอร์ บอกเกอร์ บอกเกอร์
นี่ มีก็ เกลือนิดนึง อร่อยแซ่บนี่เสร็จงุมปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่ เสร็จแล้วอาหารเช้าของเด็กๆวันนี้ เรียบร้อย อ้าวถือ เสร็จเรียบร้อย อร่อย ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม